สวัสดีจ้า เน่เน่มาดูน้องนาบีกับซาเนียจ้า สวัสดีตอนเช้าๆจ้า ยิ้มหวานหน่อยลูก โอเค สวัสดีจ้า พี่น้องเบิ่งค่ะ มาเบิ่งซาเนียกับนาบีนอนเฮ็ดแอ่งแมงอยู่นี่ โอ้ยนอนก็ขี้ขลาดแท้เด้ โอ้ยทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นล่ะอ้ายิงฟันให้ด้วย ซาเนียกับนาบี สวัสดีค่ะ เจ้านาบีเจ้าซาเนีย
เน่เน่อย่า อย่าว่าหัวป้าเป็นกองสิลูกอย่าตบปึ้งปังปึ้งปังหมอกหมอก
แม่ยักษ์
อย่า
น้องซาเนีย
นี่อย่าอย่าคิดว่าหัวป้าเป็นกอง
ซาเนียสวัสดีตอนเช้าๆค่ะ เบิ่งบรรยากาศหมอกพี่น้องอุ้ย หมอก หมอกหมอก ซาเนีย นาบี นาบี บรรยากาศตอนเช้าๆจ้า เบิ่งผุ่น บรรยากาศดีหลายค่ะ เบิ่งค่ะหมอกอุ้ย หมอกพี่น้อง ตอนนี้อากาศหนาวเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ อากาศหนาวเนี่ยจ้าหมอกกะสิมีหลายเนี่ย หมอกจากคุณอา
เอาเอาหัวไข่นะน่ะ
อืม ดูแม่ยักษ์
หัวนี้ไข่นะ
ซาเนีย <coughs> เน่เน่หันมาหามีหน่อย
หาดังดังหาดังดังเอออย่าตบหัวไร ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยหนักก็ใส่ชุดก็เป็นอันนั้นนะเว้ย
บรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง โอ้ยจะเป็นบรรยากาศดีหลายย่างเลาะเบิ่งน้ำไห้น้ำนาจ้ะพี่น้อง เบิ่งควาย
น่ะน่ะน่ะ
เบิ่งเบิ่งหน้าบีเบิ่งไอ้ซาเนีย ซาเนียแม่กวน
น่ะ
เสละหญิงหน้าบี
ไปหาใส่เสื้อแขนยาวไป
บรรยากาศหมอกพี่น้อง โอ้ย หญิงหน้าบีมาหลอกกินนมแม่อีกแล้วแม่ไม่กินนมก็มากินนะเขาไม่กิน <laughs> นาบี เขาไม่เธอกินนมเหรอนาบี
ดีปีนปี งานปูโดน คนมันขึ้นมา
โอ้ยนะตัวเนาะ
ไอ้ตัวแม่เบิดบ่วะ
ตัวแม่เบิดหาตัวนี่ นี่ก็แม่ แม่เบิด
อันนี้ก็แม่
นี่ก็แม่
ตามมาเฮา
นี่ก็แม่ บรรยากาศหมอก อืม ถ้าจะยิงฟันในฉันแบบนี้ไม่ได้นะนาบี ดูสิ ถ้าจะยิงฟันแบบนี้ ถ้ามีฟันแค่สองซี่เองนะลิ้นเธอน่ะ โอซาเนียไหมนี่ซาเนียนี่ซาเนียนี่แม่ซาเนียแม่ยักษ์นี่ อันนี้นาบี มาหยอกกันเร็ว อือหือ <laughs> อีหยังก็เฮ็ดหน้าตลกแต่เบิ่งตี้แหละ เธอทำหน้าตลกมากเลยนะนาบี แขวเธอนะ ฟันนั่นน่ะเธอยิงฟันสิ ยิงฟันสิ มักหยอกกันได้เพิ่นสองตน เธอสิมายืนจึงเบิ่งกล่องฉันยังสีหรอ สวัสดีตอนเช้าจ้าโอ้ยจะเป็นบรรยากาศดีนะพี่น้อง ควายหน่อยขี้ดื้อสองตัวนี่ ตัวนี้แม่เพิ่น ได้กี่วันแล้วนี่ได้ครบเดือนหรือยัง น้องซาเนียกับน้องนาบีเขากำลังปรุง นี่ตัวนี้นี่ น้องซาเนียส่วนตัวเนี้ยน้องนาบี จื้อได้เพราะว่าเขา ตัวได้เกิดก่อนเขาก็สิยาวกว่า ลิ้นเจ้าหนะ คือว่าพ่อนี่เด้ ซาเนีย จากสื่อเจ้าของอีกซาเนีย <laughs> นาบีไปทำอะไรน้องอะ นาบีทำอะไรน้องอะนาบี บรรยากาศดีแห้งนะพี่น้องยามมื้อเช้าโอ้ยเบิ่งยามใดก็อ่อนซ้อนบรรยากาศ ดังไฟ สุม ขี้เหือะ พามาเล่นน้ำงัวหน่อยคุ้ยหน่อย เจ้านาบี ส่วนเนี่ยเจ้าซาเนีย ซาเนีย ไอ้นาบี จนหลงสื่อนาบีอะค่ะ เกิดก่อนนาบีจะเขายาวกว่านี่ อันนี้จะเป็นซาเนียเกิดทีหลังเขาจะสั้นหน่อยนิดหน่อย ซาเนียน้อยซาเนียน้อยซาเนียน้อยนี่ให้จับซาเนียน้อยนี่ ไม่ว่าอะไรซาเนียน้อยนี่ไม่ดื้อเลย ซาเนียน้อยน่ารักนี่ ซาเนียน้อย กอดก็ได้นี่ กอดก็ได้นี่ซาเนียน้อยน่ารักมาก บรรยากาศดีได้พี่น้อง ไก่ก็ออกหากินพุ่น เล่า บรรยากาศรอบๆจ้ะ เบิ่งเห็นหมอกบ่พี่น้องโอ้ยซ่อนหมอกคัก